เอกหนุ่ม น้องป๊อตกิตชัย หมุนม้วนกับนิทานเรื่องพระอภัยมณีต่อได้เลยครับ
กล่าวถึงนางอยากให้ผู้เนาอยู่ทะเลหลวง เป็นขี้นี้แล้วอยากหากมาค้นนอตนอาย ละเป็นเมียชายอภัยเจ้าเนาคู่อายนอกวงใหญ่ ใส่มนตาเด้อเสกไว้ใจอายเราหลง ผีเสื้อสมุทรเนาในของเขตส่งทะเลใหญ่กระแส สิเหลือ การหากินดอกทางสัตว์ผ่านมาโนทางพี อายุหลายเด้อปีลำพอมีกรรมเป็นยักษ์ใหญ่ แต่ทางด้านจิตใจ หากมีความหักอายบ่ไม่มั่งดอกห่างไป
แต่นั้นกุมมาลาไทยนามว่าสินสมุทร พอหากเป็นชาวมนุษย์อยู่เมืองคน พุ่น แม่บาบุญเป็นเสื้อขีนี้ดอกยักษ์ใหญ่ อายุเจ็ดขวบได้กำลังเท้าจังสาร ทุกวันออกจากบ้านเดินเที่ยวดอกไผ่นา มีฤทธาเหลือหลายแม่นบ่มีแนวยาน องค์กุมารมาจาเรื่องไข่สำเนียงอีสานเก่า รอฟังเด้อพวกหมู่เจ้าผมสิเว้า กล่าวนิทานเวโน โอ้
ไปยืนบังเสาเหรอพี่น้อง ไทย
ฉันหากเป็นลูกเสือที่นี่ยังใหญ่ เป็นเมียของพระอภัยอาศัยในเทียนธรรมคาถาลำเสกมนต์ พระองค์รักมากหล่นจนไม่ลูกน้ำกัน สินสมุทรกุมารอายุการยังน้อย แต่สักดาบุยดอยพลังแห้งแข็งคม สมก็เป็นยักษ์แท้ฤทธิ์ที่เท่าบาบา ยาแม่ ยาแม่เป็นอย่างไรคะ เอา แล้วเป็นยักษ์ แล้วก็ต้องหัวที่แหละเนาะ พันเฮามาหัวผู้ใดจะมายาเนาอยู่นี่กันละเออ สูเขาก็เป็นยักษ์เขาก็หัวทำไม หยุด หัวหาแม่สุติ มึงเป็นหยังอีรวย
ม่อมฉันเป็นไรย่างอย่าไปคะ
เป็นอีหยัง
เป็นกระเทยไปคะ
บอกน้ำสูต่อปากต่อคำ เออเออ <laughs> สินสมุทรลงลา
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จแม่
ความสุขจงมีแก่เจ้าเด้อลูกหลามาหาแม่มือนี้มีเรื่องอะไรกันล่ะลูก
คือเสด็จแม่ สินสมุทรกับหมูนี่ว่าสิพากันไปหาเลาะเหล่นอยู่ใต้หาดทั้งพูน อยู่แต่ได้ทำหลายกระเบือ แม่นบ่เฮ้ย เบื่อหลายพระยาค่ะเสด็จแม่
โถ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 ลูกลา ลูกเบื่อบ่ลูกลา
พระยาค่ะ
ท่านมันไปเที่ยวเล่นในภูผาลำเนาไพ อย่าพากันไปทำไมอนุรักษ์ไว้เข้าใจบ่ ฝ่าวพากันไปฝ่าวพากันมาอย่าอยู่คำอยู่มือนะลูกลา
ได้เลยพะยาค่ะเสด็จแม่เสด็จแม่ไว้วางใจได้เลยพะยาค่ะสินสมุทรกับหมูนี่บ่ไปหาเหตุแบบนั้นแน่นอน
พวกเจ้า ฟังเราให้ดี หากสินสมุทรลูกแล้วเป็นเอียงไปแม้แต่ป้ายก้อยเดียวนี่นะ พวกเจ้าขอขาดเข้าใจบ้าง
เลยค่ะ
ดีมาก
แล้วลูกสิไปหาเล่นให้เย็นกายดอกไห้ห่วง น้ำสหายทั้งปวงให้สนุกคึกคืนสิขึ้นบ้านดอกเมื่อรุ่น แม่อย่าได้ว่าวุ่น น้อว่าวุ่นให้อบอุ่นในทางดี และลูกว่าหนีไปไกลแม่อย่ามีคำห้าม เวลาไก่มาแล้วสิขึ้นมือดอกหาแม่ อย่าได้คิดอยากแท้เด้อเจ้า ผู้อยู่คองไว้เด้นอ โอ้โอ้ โอ้ยลันนา ให้ลูกไปสนอแม่นอ
ไปเดินทางปลอดภัยได้ลูกหลา
เชิญเสด็จแม่ขอพักผ่อนได้เลยพะยะค่ะ
จากนั้นพวก
แล้วบ่จำได้บ่เคยยืนยัน ว่าสิมาเนาะเจอกัน อยู่ทงสี หอเมือง เด้อ มื้อนี้มานำหาผู้สาวอยู่ทางชัยภูมิเด้อ เอาเจ้าพี่น้องจ้า บุญแห่เทียนที่วนเวียนมาถึงเราขบวนยาวสวยงามจนสุดสายตาวันทุ่งเหนือทุ่งใต้หลังไหลเข้างานสาวโสภารำฟ้อนว่าอ่อนสอนเด เอต้นเทียนงามล้ำลำสูง ประเพณีแม่เปลี่ยนแห่เทียนพันฟ้าเมืองอุบลที่นี้แฟนไอ้บ่มาลืมสัญญาแล้วบ่ นอสาวคน ในตอนนี้มายืนหันหลังหันหน้าไปมองในตอนนี้มายืนหันหลังหันหน้าไปมองคอยมองมองใส่ใจสองทางความส่วนหัวใจคนพัดน้ำย้อนความจำแต่ปีไกลคนสองเอาลุ้นพากันเดินเที่ยวท้ายยังก่อนเกี่ยวยินเสียงลมลาเดินรอ ที่สวนหอมงามแท้แม่ลายต้นเทียนลมแวเวียนลำพอนอ่อนสอนลายมาปีนี้ไม่มีผู้สาวเคียงกายแสนเสียดายเมื่อเธอหายไม่มาเหมือนเคย ใจ ไปเส้นทางอื่นแทนหรือมีแฟนทำให้อายเหมือนเดิมงานแห่เทียนปีนี้งดงามเหมือนเคยแต่ใจเอ่ยบ่เหมือนเดิมเมื่อเธอไม่ มา โอ้ยต้นตา โอ้ยต้นตาคอยมาให้สอยไว้เป่าคอยต้นตาคอยมาให้สอยไว้เป่าหลังมาพบกับพี่เจ้าเจ้าสดใส เขามองหาด่านหัวมองหาเจ้าอยู่ใส สาวที่มาทำเจ้าอยู่ใส หาเจ้าอยู่ใส อาใจมันแต่คนมาสุดท้ายออกมาลืมแล้วลืมสัญญาว่าสิมา ว่าสิมา ตั้งแต่โทรหา ไลก็มีแต่ก็บ่เห็นรอเจ้าแต่เช้าถึงเย็นรอเจ้าแต่เช้าถึงเย็นก็บ่เห็นคำสัญญาพัง เลยว่างเลยเอาเลยเลยว่าไปเอาเลยเซ่คอยเธอเธอคนเธอคนเคยไปสัญญาไอ้หัวมา สัญญากันนั้น แต่เขาลืมไปสัญญาหักเธอแม่เทียมบอกมา จอย
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้อง